You can live in such a way, your Christian life in such a way that your soul is cooperating with your born-again spirit.
คุณสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนโดยการให้จิตใจของคุณเนี่ยให้ความร่วมมือกันกับความจริงที่อยู่ในวิญญาณของคุณได้เสมอ
That your soul is no longer cooperating with your old life,
แล้วจิตใจของคุณก็จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับชีวิตเก่าของคุณ อีก
but that your soul is cooperating with the realities of what God has done in Christ inside of you.
จิตใจเนี่ยจะเลือกที่จะให้ความร่วมมือกับความเป็นจริงที่พระเจ้าทำเสร็จแล้วภายในคุณ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, this week we begin talking about a very important life-changing subject.
ในอาทิตย์นี้เราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เลย
We're talking about how to biblically take care of our soul.
เราพูดถึงการดูแลจิตใจของเราตามแนวทางของพระคัมภีร์
When we take care of our soul, we take care of every area of our lives.
เพราะเมื่อเราดูแลจิตใจของเราได้ดีเท่ากับเราก็กำลังดูแลชีวิตด้านอื่นๆของเราได้ดีด้วย
Life can flow from your soul.
อย่าลืมนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นออกมาจากใจ
Everything in our life is connected to our soul.
ทุกอย่างในชีวิตของเราเกี่ยวข้องกันกับสิ่งที่อยู่ในใจเราเสมอ
Our soul contains our will,
จิตใจของเรานั้นน่ะก็บรรจุสิ่งที่เป็นความปรารถนาของเราไว้
our emotions,
อารมณ์ของเรา
our thoughts,
ความคิดของเรา
and with the soul we make our decisions.
แล้วด้วยจิตใจตรงนี้แหละที่เราใช้ในการตัดสินใจทุกๆเรื่องทุกๆวัน
So when we allow God's word and the Holy Spirit and the gospel to fill our soul,
เมื่อเรายอมให้ถ้อยคำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ข่าวประเสริฐของพระองค์ที่จะทำงานในจิตใจของเราทุกวัน
and we will see good fruits in our lives.
เราก็จะได้เห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอน
So I want you to come to a place where you understand deeply with your heart
ผมอยากจะให้คุณเนี่ยมาถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณแบบเข้าใจเข้าใจเข้าใจจริงๆเลยอะ
that taking care of my soul is a high priority.
ว่าการดูแลจิตใจของฉันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทุกวัน
Did you know this is why you need to go to a good church?
คุณรู้ไหมว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่คุณจะต้องเลือกคริสตจักรที่ดี
Not some church that teach you religious junk.
ไม่ใช่คริสตจักรที่เขาสอนคุณแต่เรื่องของหลักศาสนา
Not some church filled with politics
หรือเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยเรื่องของการเมือง
and all kinds of religious games.
หรือกิจกรรมหรือการเล่นเกมอะไรทางศาสนา
No. You need to go to a church that can teach you the Word of God
คุณต้องเลือกไปคริสตจักรที่สอนถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณอย่างแท้จริง
and provide a platform where you can experience the presence of the Holy Spirit.
แล้วเป็นคริสตจักรที่เขาเหมือน เตรียมโอกาสจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อจะทำให้คุณเนี่ยได้รับประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์
A church that truly helps you to worship God in the biblical way.
เป็นคริสตจักรที่ช่วยคุณในการนมัสการพระเจ้าตรงกันกับแนวทางของพระคัมภีร์
When you are part of a local church like that,
เพราะเมื่อคุณเป็นสมาชิกเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรท้องถิ่นแบบนี้
that's one way your soul can become healthy.
นั่นมันก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของคุณแข็งแรงขึ้น
When the Bible talk, the New Covenant talks about spiritual leaders,
เมื่อพันธสัญญาใหม่พูดถึงผู้นำทางฝ่ายวิญญาณ
it says this:
ก็ได้บอกว่า
obey your leaders,
จงเชื่อฟังผู้นำ
for they watch over your souls.
เพราะเขาเป็นคนที่คอยดูแลจิตใจของท่าน
This is the whole and a purpose of spiritual leaders.
เพราะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์หลักๆเลยของผู้นำทางฝ่าย วิญญาณ
They use the Word of God,
เขาใช้ถ้อยคำของพระเจ้า
the anointing of the Holy Spirit,
การเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์
to lead you into a healthy soul.
ที่จะนำคุณไปสู่การมีสุขภาพจิตใจที่ดี
All right, so very, very important.
เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
And you might be thinking, well, my problem is this, my problem is that, my problem is there, my problem is here.
คุณอาจจะคิดว่าอ๋อปัญหาของฉันจริงๆมันคือเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นปัญหาของฉันคืออยู่ตรงนี้ปัญหาของฉันคืออยู่ตรงนู้น
I'm telling you, problems are fruits.
ผมอยากจะบอกคุณแบบนี้นะปัญหาที่คุณเห็นตอนนี้มันคือผล
It started somewhere.
มันเริ่มมาจากตรงไหนสักที่หนึ่งก่อนหน้านี้แล้ว
You cannot just try to change the fruits
คุณไม่สามารถจะไปพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นผลได้
without dealing with the roots.
โดยที่คุณไม่ได้จัดการแก้ไขกับส่วนที่เป็นรากเลย
All right, so you need to go back to your soul
ดังนั้นคุณต้องย้อนกลับมาที่จิตใจก่อน
and protect your soul, remove poison from your soul,
คอยปกป้องใจตัวเองไว้เอาสิ่งที่เป็นพิษซึ่งอยู่ในใจเนี่ยออกไป
and use wisdom from the Bible
ใช้สติปัญญาที่พระคัมภีร์สอน เรา
to take care of your soul.
ในการที่จะดูแลจิตใจตัวเอง
If you do this,
ถ้าคุณทำแบบนี้
you are doing yourself a great favor.
คุณกำลังทำสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง
And we realize that even in teaching the Word of God,
แล้วเราก็รู้ว่าในการสอนถ้อยคำของพระเจ้า
we're helping people develop healthy souls.
เราก็กำลังช่วยเหลือผู้คนให้เขาสามารถที่จะพัฒนาสุขภาพจิตที่ดีได้
Now, one thing that a lot of Christians don't fully understand
อย่างหนึ่งที่คริสเตียนหลายๆคนไม่เข้าใจ
is that when we got born again,
คือเมื่อเราบังเกิดใหม่
our spirit became completely, perfectly brand new.
ส่วนที่เป็นวิญญาณของเรานั่นแหละเป็นคนใหม่ละแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการบังเกิดใหม่
We like to say, your spirit is heaven ready right now.
เราก็ชอบพูดแบบนี้ว่าจริงๆวิญญาณของคุณพร้อมที่จะไปสวรรค์ได้ทุกเมื่อเลยนะ
Your spirit is righteous
เพราะวิญญาณของคุณเต็มไปด้วยความชอบธรรม
by the blood of Jesus.
โดยพระโลหิตของพระเยซู คริสต์
That's where the completed work of the Holy Spirit is, right?
แล้วก็วิญญาณเนี่ยเป็นส่วนที่การทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสร็จครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
But you notice
แต่คุณดู นะ
that even after you are born again,
คุณเห็นไหมว่าหลังจากที่คุณบังเกิดใหม่
your thoughts did not change immediately, at least not 100%.
ความคิดของคุณก็ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไปจากเดิมทันที 100% นะ
You still feel the same sadness.
คุณก็ยังเหมือนสัมผัสได้รู้สึกถึงความเศร้าเดิมๆ
Because why? Because you lived in that Adamic nature for so long.
เพราะว่าคุณมีชีวิตอยู่ในธรรมชาติที่ได้รับมาจากอาดัมเนี่ยนานเกินไป
And that Adamic nature has ruled your soul for so long
แล้วลักษณะของอาดัมตรงนั้นเนี่ยมันก็ได้ปกครองอยู่เหนือความคิดจิตใจของคุณมานานเหมือนกัน
that even after you're born again in the Spirit,
หลังจากที่วิญญาณของคุณบังเกิดใหม่แล้ว
your soul needs renewing.
จิตใจของคุณก็จำเป็นจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย
That's why, why does the Bible instruct us
ทำไมพระคัมภีร์ถึงสอนเรา
to pray without ceasing,
ให้เราคอยอธิษฐานอยู่เสม อ
to study the Word of God,
ให้เราศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
to gather together with believers and worship together,
ให้เรามาประชุมร่วมกันกับผู้เชื่อมานมัสการพระเจ้า
to hunger after God's Word and grow in Christ?
ให้หิวที่อยากจะได้เรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
Well, why do we need to do all these things if we are already born again?
ทำไมเราจำเป็นจะต้องมาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยล่ะในเมื่อเราเองก็บังเกิดใหม่แล้วนี่
We're going to go to heaven.
ยังไงเราก็ไปสวรรค์ได้ตลอดเวลาอยู่ แล้ว
So why do we have to do all these things?
ทำไมภายนอกทุกวันนี้ชีวิตต้องมาทำอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย
It's because
ก็เป็นเพราะว่า
your soul is not born again.
จิตใจของคุณยังไม่ได้บังเกิดใหม่ไง
Your soul needs to be renewed.
จิตใจของคุณจำเป็นต้องได้รับการ เปลี่ยนแปลง
Your soul needs to have a new belief system according to what has happened in your spirit.
จิตใจของคุณจำเป็นจะต้องได้รับระบบการทำงานความเชื่อความคิดใหม่ซึ่งจะต้องตรงกันกับความจริงที่เกิดขึ้นในวิญญาณของคุณ
And that's why we need to do all these things,
เราจึงจำเป็นจะต้องทำอะไรต่างๆเหล่านี้ทุก วัน
so that our soul can be in the right place.
เพื่อที่จิตใจของเรามันจะได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องเสมอ
The old roots can be removed
เพราะว่ารากเก่าจะได้ถูกถอนทิ้งไป
and new roots can form in your soul.
แล้วจะได้มีสิ่งใหม่ๆที่ออกรากในจิตใจของคุณได้
The old Adamic nature left a lot of junk in your soul.
อย่าลืมว่าลักษณะเดิมของอาดัมเนี่ยก็ทิ้งสิ่งไม่ดีไว้มากมายเลยในจิตใจของคุณ
The influences that you have had before you came to Christ
อิทธิพลต่างๆที่คุณเคยได้รับมาก่อนที่คุณจะเชื่อในพระเยซูคริสต์
still has roots in your soul.
มันก็ยังมีรากอยู่ในจิตใจของคุณอยู่นะ
And that's why we need to learn to biblically now take care of our soul.
แล้วนี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้จากพระคัมภีร์เกี่ยวกับวิธีการดูแลจิตใจ
That's why you notice the language of the new covenant.
คุณเห็นไหมว่าภาษาของพันธสัญญาใหม่ที่ใช้ตรงนี้เป็นยังไง
Renew your mind.
คือการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่
Grow in
การเติบโตขึ้นในพระคริสต์
Know the truth, abide in the truth.
การรู้จักความจริงเข้าสนิทอยู่ในความจริง
All this is for our soul to become healthy.
สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำเพื่อจิตใจของเราจะได้แข็งแรง
Your soul is a cooperator.
และจิตใจของคุณนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนกับส่วนตรงกลางที่จะให้ความร่วมมือ
Whatever you choose to focus on,
ไม่ว่าคุณเลือกว่าคุณอยากจะจดจ่อที่ไหน
your soul will cooperate with that.
จิตใจก็จะให้ความร่วมมือทันทีเลย
The direction of your soul
ทิศทางของจิตใจคุณ
is determined by your focus.
ก็จะถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คุณจดจ่อกับมันเสมอ
And so now you have to understand
ตอนนี้คุณต้องเข้าใจ
that you can live in such a way, your Christian life in such a way that your soul is cooperating with your born-again spirit.
คุณสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนโดยการให้จิตใจของคุณเนี่ยให้ความร่วมมือกันกับความจริงที่อยู่ในวิญญาณของคุณได้เสมอ
That your soul is no longer cooperating with the Adamic nature.
แล้วจิตใจของคุณก็จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับธรรมชาติเดิมลักษณะเดิมของอาดัมอีก
It's not cooperating with your old life.
จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับชีวิตเก่าของคุณอีก
It's not cooperating with the lies that is in the world.
แล้วก็จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับคำโกหกที่อยู่ในโลก นี้
But that your soul is cooperating with the realities of what God has done in Christ inside of you.
แต่จิตใจเนี่ยจะเลือกที่จะให้ความร่วมมือกับความเป็นจริงที่พระเจ้าทำเสร็จแล้วภายในคุณ
See, what's in your born-again spirit
สิ่งที่อยู่ในวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของคุณเนี่ย
must have the cooperation of your soul
ก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากจิตใจด้วยไง
to affect your life.
ในการที่ความจริงตรงนั้นจะส่งผลกระทบออกมาสู่ชีวิตภายนอกของคุณได้อะ
Many Christians get confused.
คริสเตียนหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจยังงงอยู่
Well, I came to Christ
เอ๊ะฉันก็เชื่อพระเยซูแล้วนะ
and I know I'm rescued from hell and I'm going to heaven.
แล้วฉันก็รู้ว่าฉันเนี่ยได้ไปสวรรค์ละไม่ต้องตกนรก
But they don't understand why they're still defeated.
แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตตอนนี้ยังพ่ายแพ้อยู่ล่ะ
Why they still have the issues that they had in their lives.
ทำไมเขายังมีปัญหาเดิมๆที่เคยมีก่อนมาเชื่อพระเยซูล่ะ
And because of that, sometimes they get discouraged.
และเป็นเพราะเหตุผลนี้บางครั้งเขาก็เริ่มรู้สึกท้อใจ
Or worse is when they begin to doubt that they're really born again.
หรือแย่ไปกว่านั้นอาจจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่สงสัยตัวเองแล้วแหละว่าตกลงฉันมันเกิดใหม่ จริงหรือเปล่า
But see, you can be genuinely born again,
คุณก็อาจจะบังเกิดใหม่จริงๆนะ
but if your soul is not renewed by the truth,
แต่ถ้าจิตใจของคุณไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยความจริง
then the victory that is within your spirit cannot affect your life.
ชัยชนะที่ตอนนี้เนี่ยคือพร้อมละอยู่ในวิญญาณของคุณก็ไม่สามารถทำงานส่งผลกระทบออกมาสู่ภายนอกได้
And that's why the devil works so hard to poison your soul.
และตรงนี้แหละคือจุดที่มารมันคอยทำงานอยู่เสมอก็คือพยายามจะใส่พิษเข้าไปในจิตใจ คุณ
To keep your soul from the Word of God.
ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยไม่ได้แบบมีถ้อยคำของพระเจ้าหรือถ้อยคำไม่สามารถออกรากในจิตใจได้
To influence your soul with all the wrong things.
แล้วก็เอาสิ่งไม่ดีมากมายที่จะพยายามเข้ามามีอิทธิพลกับจิตใจคุณ
Okay, let's read a verse that we probably have read many, many times.
เดี๋ยวอยากจะให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์ที่เราทุกคนน่าจะอ่านกันหลายครั้งละ
Proverbs 4:23.
ในสุภาษิตบทที่4ข้อ23
Guard your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life.
จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวหรือว่าระมัดระวังทั้งสิ้นเพราะว่าสิ่งต่างๆแห่งชีวิตล้วนผุดออกมาจากใจ
Oh man, what this verse is saying is truly life-changing.
สิ่งที่ข้อนี้ได้พูดเอาไว้มันเป็นความจริงที่เราเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลยนะ
Notice, out of your soul
เห็นไหมว่าจากใจของเราเนี่ย
spring the issues of life.
มันก็จะมีสิ่งต่างๆแห่งชีวิตที่ผุดออกมา
The Living Bible says it like this.
ในฉบับ Living ได้บอกว่า
For your soul influences everything else in your life.
เพราะว่าจิตใจของคุณมีอิทธิพลกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
Guard your heart.
ดังนั้นปกป้องใจตัวเองไว้ให้ดี
Nothing is more important than this.
จะไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว นะ
If you truly want your life to move in the right direction
ถ้าคุณอยากจะเห็นชีวิตตัวเองก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
and experience the fruitfulness that God designed for you,
และได้รับประสบการณ์กับการเกิดผลที่พระเจ้าได้ออกแบบหรือว่ากำหนดไว้ในชีวิตคุณน่ะ
you cannot ignore this.
คุณไม่สามารถที่จะเพิกเฉยกับความจริงนี้ได้
Guard your heart.
ปกป้องใจตัวเองเอาไว้
Guard your soul.
ปกป้องจิตใจตัวเอง
Make sure that your soul is rooted in the right place, in the right things.
ต้องแน่ใจว่าจิตใจของเราได้ออกรากลึกลงในที่ที่ถูกต้อง
And notice it says, with all diligence.
และตรงนี้บอกว่าด้วยความระมัดระวังทั้งสิ้น
It'll take some effort. It'll take some time.
มันก็ต้องใช้พลังงานใช้เวลา
But it is worth it all.
แต่เมื่อเราทำแล้วมันจะคุ้มค่ามาก
Maybe on a Wednesday evening, you are tired from work.
อาจจะเป็นไปได้ว่าโอ้เย็นวันพุธเนี่ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วจากการทำงาน
But you make yourself go to Bible study.
แต่คุณเองก็ตัดสินใจว่าจะไปเรียนพระคัมภีร์
You have a busy life.
คุณก็มีชีวิตที่ยุ่งกับหลายอย่าง อยู่
But you make sure you study Emmaus.
แต่คุณเองก็แน่ใจว่าคุณต้องได้เรียน Emmaus
With all diligence.
คือด้วยความขยันด้วยความระมัดระวัง
It requires diligence.
มันจำเป็นต้องมีความขยัน
But the end goal is so good.
แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายแล้วอ่ะมันดีมากเลย
Anything we do
คือทุกอย่างที่เราทำ
to take care of our soul
เพื่อดูแลจิตใจตัวเอง
is worth it all.
มันก็จะคุ้มค่าสำหรับเราเสมอ
We want to talk more about this tomorrow.
แล้วพรุ่งนี้เราก็อยากจะแบ่งปันในจุดตรงนี้กันต่อ
Let's pray.
วันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you so much for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
We declare blessings, victory in the name of Jesus.
เราประกาศถึงพระพรและชัยชนะในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
God bless you. See you again.
ขอพระเจ้าอวยพรและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ